สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo วันนี้จะพาไปท่องโลกในมุมมองของ Value Investor ของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ในหัวข้อเทศกาลปั่นหุ้น ดร.ได้โพสต์ในช่อง Money Chat Thailand ความน่าสนใจก็คือว่าหุ้นแบบไหนเข้าข่ายปั่นล่ะ และกฎ สี่ ข้อที่น่าจะเข้าข่ายหุ้นปั่น มีจุดสังเกตตรงไหนบ้าง มีอะไรบ้าง เราจะได้ไปดักทาง หรือว่าไปดักหุ้นตัวนั้นได้ถูกใช่ไหมน่านะคะแต่เอาล่ะ เราจะได้รู้ไว้ค่ะว่า หุ้นแบบนี้หุ้นที่มีลักษณะแบบนี้ตรงกับ สี่ ข้อนี้เข้าข่ายที่สุดละว่าจะ ปั่นหุ้นนั่นเอง ดังนั้นเรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ ช่วงเร็วๆนี้โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเกิดกระแสใหม่ที่ร้อนแรงมากในการลงทุน หรือควรจะเรียกว่าเล่นหุ้นมากกว่า นั่นก็คือการที่หุ้นโดยเฉพาะหุ้นตัวเล็กหลายๆตัวมีราคาเพิ่มขึ้นมากในเวลาสั้น บางวันหุ้นตัวเล็กถึง สี่ถึงห้า ตัวเนี่ยมีราคาขึ้นไปที่ซีลิ่งหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ได้มีข่าวอะไรพิเศษ นอกจากนั้นหุ้นอีกจำนวนไม่น้อยก็วิ่งขึ้นไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นหุ้นก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นเป็นเรื่องเป็นราว เกิดอะไรขึ้น จริงอยู่ ดัชนีตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นบ้างอานิสงส์จากการที่เศรษฐกิจไทยเริ่มจะฟื้นตัว ผลประกอบการของบริษัทใหญ่ๆ โดยเฉพาะแบงก์พาณิชย์ที่ประกาศมาก็ดีขึ้นเช่นเดียวกับหุ้นพลังงานที่มีกำไรเพิ่มขึ้น เนื่องจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นมาก แต่นั่นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทเล็กๆมากนัก ดังนั้นทำให้อยู่ๆหุ้นเล็กหลายๆตัวก็วิ่งขึ้นไปเร็วมาก และดูเหมือนว่าหลายๆตัวจะวิ่งต่อเนื่องไปหลายๆวัน จนราคาขึ้นไปหลายเท่าตัวภายในเวลาไม่กี่วัน คำตอบของผมอยู่ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มเกิดโควิด สิบเก้า ใหม่ๆ เมื่อประมาณ สอง ปีมาแล้ว เริ่มตั้งแต่นักลงทุนส่วนบุคคลจำนวนมาก อาจจะเป็นล้านคนแห่กันเข้าตลาดหุ้น และเห็นว่าในภาวะที่ยากลำบาก และไม่รู้จะทำอะไรดี แต่มีเงินสดเหลืออยู่มาก ตลาดหุ้นก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุด นั่นทำให้ดัชนีตลาดหุ้นที่ย่ำแย่มาหลายปี ปรับตัวขึ้นทั้งๆที่พื้นฐานทางเศรษฐกิจตกต่ำลงมากแต่หุ้นที่ปรับตัวขึ้นมากกว่าหุ้นกลุ่มอื่นเนี่ย โดยเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่ก็คือหุ้นตัวเล็กที่โตขึ้นมาก บางตัวปรับตัวขึ้นไปหลายๆเท่า หรือหลายสิบเท่าภายในเวลาปีเดียว นั่นเป็นเพราะนักลงทุนรุ่นใหม่ที่มีอายุน้อย และส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของพื้นฐาน และมูลค่าของกิจการในการลงทุน เข้าไปซื้อ เพราะเห็นว่าหุ้นวิ่งขึ้นไปได้ง่าย และเร็วกว่าหุ้นตัวใหญ่แต่หุ้นที่เป็นตัวจุดชนวนให้เกิดกระแสที่ผมอยากจะเรียกว่าการปั่นหุ้น เพราะทำให้หุ้นมีราคาผิดจากที่ควรจะเป็นมาก น่าจะเป็นหุ้นของบริษัทที่ผลิตสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในช่วงโควิด เช่น ถุงมือยางและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางอย่าง ซึ่งหุ้นเหล่านี้ถูกซื้อจนราคาหุ้นขึ้นไปสูงจนไม่น่าเชื่อ จากหุ้นขนาดกลางๆและไม่ติด ห้าสิบ อันดับแรกของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ กลายเป็นหุ้นขนาดใหญ่และยักษ์ที่สามารถท้าทายหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศได้ โดยที่เหตุผลนั้นนอกจากเรื่องของผลประกอบการที่น่าจะดีขึ้นบ้างแบบชั่วคราวแล้วเนี่ย ก็คือการที่หุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทอยู่ในมือของผู้ถือหุ้นที่ไม่ขายแม้ว่าราคาจะขึ้นไปมากทำให้หุ้นที่หมุนเวียนในตลาดมีน้อยกว่าความต้องการซื้อมาก ส่งผลให้หุ้นถูก corner และทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปแบบหลุดโลก บทเรียนจาก corner หุ้นที่มี story หรือมีเรื่องราวว่าจะมีผลประกอบการเติบโตแบบก้าวกระโดดนั้น น่าจะทำให้นักลงทุนรายใหญ่บางคนในตลาดหุ้นไทย หรือรายที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่เน้นแนวเก็งกำไรที่มีอยู่มาก โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า สนใจที่จะทำบ้าง เพราะเห็นแล้วว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนราคาหุ้นได้มหาศาลแทบจะไม่จำกัด โดยที่กระบวนการและวิธีที่จะเข้าไปทำนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ผิดกฎหมายการปั่นหุ้น ดังนั้นการ corner หุ้นตัวเล็กก็เกิดขึ้น เพราะนี่เป็นเป้าหมายที่ทำได้ง่าย ใช้เงินไม่มาก และมีโอกาสที่จะดึงดูดนักเล่นหุ้นรายย่อย รวมถึงที่เป็นคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาร่วมได้ง่าย ผลของการทำในช่วงแรกนั้นได้ผลตามคาด หรือต้องบอกว่าเกินคาดหมายมาก หุ้นบางตัวที่ถูก corner มีราคาหรือมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากที่เคยเป็นหุ้นตัวเล็กตัวน้อยมีมูลค่าหุ้นทั้งบริษัทระดับร้อยหรือพันล้านบาท กลายเป็นหุ้นแสนล้านบาทในเวลาไม่กี่เดือน คนหรือกลุ่มคนที่เข้าไปทำปฏิบัติการนี้โดยใช้เงินแค่ สิบ ล้านบาทหรือร้อยล้านบาท อาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีหุ้นพันล้านหรือหมื่นล้านบาทไปแล้วก็ได้ และนั่นก็ทำให้หุ้นตัวต่อๆไป โดยเฉพาะนักเล่นหุ้นรายใหญ่หรือ กลุ่มนักเล่นรายกลางๆอื่นๆเนี่ยที่เห็นว่าการทำ corner หุ้นโดยเฉพาะที่เป็นตัวเล็กนั้นทำได้ไม่ยาก และน่าจะได้กำไรมหาศาล ขอให้มีคุณสมบัติที่เอื้ออำนวยให้ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งผมคิดว่าอย่างน้อยจะต้องเป็นดังต่อไปนี้ ข้อแรก หุ้นที่หมุนเวียนในตลาดจะต้องมีสัดส่วนน้อย เช่น ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด และคิดเป็นเงินก็ไม่ควรจะมาก เช่นไม่เกิน สามร้อย ล้านบาท จาก Market Cap พันล้านบาทในตอนเริ่มต้น โดยที่ผู้ถือหุ้นใหญ่นั้นจะไม่ขายแม้ว่าราคาจะขึ้นไปมาก ซึ่งนี่จะต้องมีเหตุผลมั่นใจพอสมควร ในหลายกรณีนั้นก็อาจจะเป็นเพราะมีการตกลงกันก่อนว่าจะไม่ขายอย่างน้อยในช่วงเวลาหนึ่ง หรือจนกว่าหุ้นจะขึ้นไปถึงจุดหนึ่งเป็นต้น การที่เจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่จะรักษาสัญญานั้น ก็เป็นเพราะตนเองก็จะได้ประโยชน์มหาศาลจากการที่ราคาหุ้นขึ้นไป ถ้ารีบขายก่อนหุ้นก็อาจจะสะดุดและตกกลับลงมา ดังนั้นเขาจึงไม่ขายเผลอๆผู้ถือหุ้นใหญ่บางรายอาจจะเป็นคนเริ่มหรือชวนคนอื่นมาเล่นด้วยซ้ำ ข้อ สอง เป็นบริษัทที่อยู่ในธุรกิจหรือผู้บริหารกำลังเริ่มเข้าไปทำธุรกิจแห่งอนาคต ที่จะสามารถทำกำไรแบบมโหฬารได้ ไม่ว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่สำคัญ เพราะเรื่องของสตอรี่นั้นคนไม่สนใจเรื่องโอกาสความเป็นไปได้ว่าจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ วัตถุประสงค์ก็คือหาสตอรี่ให้กับคนที่อยากจะเชื่ออยู่แล้ว ตัวอย่างตอนนี้ก็เช่นเรื่องของการลงทุนซื้อขาย หรือการทำเหมืองขุดบิตคอยน์เป็นต้น สำหรับประเด็นนี้ถ้าจะให้มีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นก็คือบริษัทกำลังมีผลประกอบการดีขึ้น หรือมีฐานะการเงินที่ดีพอที่จะเข้าไปทำภารกิจแห่งอนาคตได้อย่างแน่นอน ข้อ สาม ก็คือเรื่องของการ execute หรือการลงมือปฏิบัติผมคิดว่าการทำเป็นกลุ่มหรือกวนที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนั้น จะมีความปลอดภัยที่จะไม่ถูกตรวจสอบจากทางการได้ นั่นหมายถึงว่าเส้นทางการเงินจะต้องเป็นของใครของมัน ไม่ใช่การใช้นอมินีหรือตัวแทนในการซื้อขาย จำนวนสมาชิกก็ต้องมีหลายคนที่ไม่มีอะไรเกี่ยวพันในทางสายเลือดหรือว่าทางกฎหมาย แม้แต่การซื้อขายนั้น ผมก็คิดว่าต้องไม่ได้สั่งจากคนคนเดียว กล่าวให้ชัดก็คือมันน่าจะเป็น conspiracy theory หรือก็คือทุกคนอาจจะมีแค่เป้าหมายที่ตรงกันนั่นคือการทำคอร์เนอร์หุ้น ส่วนในทางปฏิบัตินั้นน่าจะมีความยืดหยุ่นพอสมควรที่จะทำให้ทางการไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีการร่วมมือกันทำหรือประเด็นสำคัญผมคิดว่าอยู่ที่ช่วงเริ่มต้นจุดพลุให้นักเล่นส่วนบุคคลโดยเฉพาะรายย่อยเข้ามาร่วมหลังจากจุดติดแล้วคือมีคนเข้ามาสนใจและร่วมเล่นมากพอและหุ้นก็วิ่งขึ้นไปอย่างแรงและเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่คือมีรายใหม่เข้ามาเล่นต่อกันไปแล้วคนเริ่มทำก็อาจจะหยุดและรอทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือข้อสุดท้ายก็คือการทำ Maintenance นั่นก็คือคอยประคองราคาและ ปริมาณการซื้อขายต่อเนื่องไปเพื่อที่จะค่อยๆออกของหรือทยอยขายหุ้นในราคาที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ในกระบวนการนี้ผมคิดว่าพวกเขาจะต้องคอยติดตามหุ้นอย่างใกล้ชิดและจะทำต่อเมื่อพบจังหวะที่การซื้อหรือขายอาจจะไม่สัมพันธ์กันซึ่งอาจจะทำให้ราคาหุ้นตกลงมาแรงจนทำให้คนตกใจและขายตามในช่วงนี้บ่อยครั้งหุ้นจะค่อยๆซึมลงและอาจจะทยอยตกลงมาอย่างช้าๆติดต่อกันหลายๆวันหน้าที่ของคนที่ดูแลหุ้นก็คือจะต้องลากหุ้นกลับมาอย่างแรงถึงจุดเดิมหรือใกล้กับจุดเดิมเพื่อที่จะทำให้คนที่ขายไปเสียดายและทำให้คนที่อยากจะขายก็จะไม่ขายตอนที่หุ้นตกเพราะคิดว่าถือหุ้นไว้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นกลับมาอะไรทำนองนี้หรือพูดอีกอย่างก็คือดูแลไม่ให้กราฟเสีย ทั้งหมดนั้นก็คือภาพของกระบวนการที่ผมคิดว่าจะเป็นจากการสังเกตพฤติกรรมที่ปรากฏของหุ้นและการรับรู้ว่ายุคนี้มีนักลงทุนประเภทไหนเข้ามาเล่นในตลาดหุ้นบ้าง ประกอบกับการวิเคราะห์จิตวิทยาของมนุษย์ว่าคิดหรือทำอะไรหรืออย่างไรกับการเล่นหุ้น ผมเองก็ไม่ได้มั่นใจว่านักปั่นตัวจริงทำอย่างนั้นทั้งหมดหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าหุ้นมีคนปั่นแน่นอน และผลที่ออกมาก็แน่นอน เพราะว่าประวัติศาสตร์มันฟ้อง ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร หุ้นที่ถูก corner นั้นในที่สุด ซึ่งบางครั้งอาจกินเวลาเป็นปี หรือหลายปี หลังจากที่หุ้นขึ้นไปสูงสุด มักจะตกกลับลงมา อาจจะใกล้เคียงกับราคาเดิมก่อนหน้าก่อนหน้านั้นก่อนที่จะขึ้น ถึงตอนนั้นหุ้นตัวนั้นก็มักจะหมดอนาคต หุ้นแน่นิ่งไม่มีคนสนใจไปอีกนาน คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องต่างก็แยกย้าย คนที่เป็นเจ้ามือ หรือคนทำอาจจะรวยไปเลย แต่คนเล่นส่วนใหญ่ก็มักจะขาดทุน บางคนอาจจะเจ๊งจากหุ้นตัวนั้น และทุกคนก็จะมองหาหุ้นเป้าหมายตัวใหม่ เล่นจนกว่าจะหมดเทศกาลปั่นหุ้นในรอบนี้ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโลกในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ซึ่งอาจารย์ท่านเขียนในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง เห็นเหมือนกับอาจารย์เห็นหรือเปล่า หรือว่าท่านกำลังเห็นหุ้นที่เข้าข่ายสี่ข้อนี้ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ บอกกันหน่อยกระซิบกันหน่อยเราจะได้ไปดักทางถูกเนาะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่จิมขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลย อย่างไรก็แล้วแต่การศึกษาข้อมูลนะคะ ทั้งทางกราฟ หรือทางพื้นฐาน ติดกระดุมเม็ดแรกถูกเนี่ยยังไงก็จะถูกค่ะ ดังนั้นขอให้ทุกท่าน ตั้งใจในการลงทุนแล้วก็ เข้าถูกอย่างถูกจังหวะค่ะ แล้วก็มีกำไรกำไรกำไรนะ เฮงเฮงเฮงทุกทุกท่านเลยค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อ้อ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ้ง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 นะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดต ทุกท่านก็จะได้ทราบในทันทีนั่นเองค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ